สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานนะครับทางวิทยุเสียงอิสลามนะครับทุกๆแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นทาง Applications MuslimThai ออนแอร์หรือจะเป็นทาง Facebook Live ก็ตามพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เราก็ยังพูดคุยกันนะครับอยู่ที่โองการอัลกุรอานโองการที่สองร้อยสี่สิบโองการที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็สองร้อยสี่สิบสามหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับกับในโองการที่สองร้อยสี่สิบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับ วัลลซีนะยุตะวัฟฟาวนะมินกุมวะยะซะรูนะอัซวาจัน วะซียะตัน ลิอัซวาจิฮิมมะตาอันอิลัลฮาวไลนิ ฆอยรอิคราจินนะครับโองการนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับบรรดาผู้ที่ซึ่งบรรดาสามีของคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านที่นะ ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ทิ้งทิ้งอะไรครับทิ้งคู่ครองทิ้งภรรยาเอาไว้ จงได้ให้มีพินัยกรรมแล้วก็ให้แก่ผู้คนที่เป็นคู่ครองของเขาแล้วก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นางนะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงครบรอบหนึ่งปีแล้วก็อย่าได้มีการขับไล่แต่อย่างใดฟาอินคอรจนะฟะลาจุนะฮะอะลัยกุมฟีมาฟะอัลนะฟีอันฟุซิฮินนะมินมะรูฟ แต่ถ้าหากว่าพวกนางจะออกไปเองนะครับก็ไม่มีบาปอันใดแก่พวกเจ้าทั้งหลายในสิ่งที่พวกนางได้กระทำไปในเรื่องส่วนตัวของพวกนางโดยที่เป็นสิ่งที่ชอบธรรม แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าววัลลอฮุอาซีซุนฮะกีมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ผู้ทรงเดชานุภาพนะครับวันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกันต่อนะครับกับเรื่องต่างๆเหล่านี้หลังจากที่เราได้รู้กันไปแล้วนะครับว่าฮุกกลมต่างๆนะครับในโองการที่สองร้อยสี่สิบนั้นเป็นโองการที่ถูกยกเลิกจากอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลบากอเราะห์โองการที่สองร้อยสาม สามสิบสี่ นะครับในเรื่องอะไรบ้างหนึ่งก็คือเรื่องของอิดดะห์ สองก็คือเรื่องของมรดกนะครับของคนที่เป็นภรรยาที่สามีตายนะครับวันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกันต่อนะครับกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในโองการนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับพวกเราทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในโองการที่เราได้กล่าวกันไปนะครับโองการที่สองร้อยสี่สิบเนี่ยเป็นโองการที่ในคำอ่านของอายะห์อัลกุรอานโองการเนี่ยพูดถึงเรื่องของนะครับผู้หญิงที่จะต้องครองตนนะครับจนระยะเวลาครบรอบหนึ่งปีหรือการทำพินัยกรรมให้กับ คนที่เป็นภรรยาที่สามีตายนะครับตรงนี้เอง นะครับมีการรายงานที่บรรดานักวิชาการนะครับมุฮัดดิซีนแล้วก็นักวิชาการมุฟัสซิรีนก็ได้ทำการอธิบายเอาไว้พอสมควรเหมือนกันนะครับมันมีอีกรายงานหนึ่งจากสายรายงานของท่านอาลีอิบเนอบีตัลฮะจากท่านอับดุลลอฮ์อิบเนอับบาสบอกว่าคนคนหนึ่งได้ เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็ทิ้งภรรยาของเขาไว้แล้วก็นางก็จะต้อง คงอยู่ในอิดดะห์เป็นระยะเวลาหนึ่งปีในบ้านของสามีเนี่ยนะครับแล้วก็ให้เอาทรัพย์ของสามีเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ให้เป็นค่าครองชีพแก่นางหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ประทานอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ลงมาเลยนะครับวัลลซีนะยุตะวัฟฟาวนะมินกุมวะยะซารูนะอัซวาจันยะตะรับบัสนะบิอันฟุซิฮินนะอัรบะอัรบะอะตะอัชฮุริวะอัชรอนะครับนี่เป็นสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาโองการอายะห์อัลกุรอานโองการที่สองร้อยสามสิบสี่เป็นโองการที่ถูกประทานลงมาที่หลังนะครับเป็นโองการที่ถูกประทานลงมาที่หลังพี่น้องฟังให้ดีนะถูกประทานลงมาที่หลังนะครับแต่นักวิชาการมุฟัสซิรีนเนี่ยได้กล่าวและอธิบายบอกว่าเป็นโองการที่อยู่ในสองร้อยสามสิบสี่เอาไปกล่าวเอาไว้ก่อนโองการที่สองร้อยสี่สิบ นะครับเพื่อที่จะเป็นการบอกให้รู้ว่าอายะห์ที่สองร้อยสี่สิบเนี่ยมันถูกยกเลิกฮุกกลมไปแล้ว นะครับมันถูกยกเลิกฮุกกลมไปแล้วแต่การประทานอายะห์นี้ลงมาเนี่ยเป็นการประทานมาที่หลังเป็นการประทานมาก็อันเนื่องมาจากว่า อันเนื่องมาจากว่าอะไรครับมันมีการมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของนะครับในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยซอฮาบะห์คนหนึ่งนะครับคนคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็ทิ้งภรรยาเอาไว้นะครับหนึ่งนางแล้วก็ความเข้าใจเดิมๆนะครับในในบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็คือภรรยาเนี่ยจะต้องอยู่ในบ้านของสามีเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วก็จะต้องมีทรัพย์สินส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ถูกนำมาให้แก่นางเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้นะครับเขาเรียกว่าเลี้ยงชีพตัวเองอยู่ในบ้านสามีของนางเป็นระยะเวลาหนึ่งปีโองการอัลกุรอานโองการนี้ถูกประทานลงมาครับสองร้อยสาม สิบสี่ ของซูเราะห์อัลบากอเราะห์บอกว่ายังไงครับบรรดาบุคคลผู้ที่เสียชีวิตลงไปในหมู่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ย นะวายะซารูนะอัซวาจันได้ทิ้งคู่ครองเอาไว้นะครับยะตะรับบัสนะพวกนางก็ต้องอะไรรอคอยบิอันฟุซิฮินนะตัวของพวกนางอัรบะอะตะอัชฮุรินเป็นระยะเวลาสี่เดือนวะอัชรอและอีกสิบวันด้วยกันอันนี้เป็นการระบุที่ชัดเจนเลยนะครับจะเป็นการระบุถึงวันนะเดือนแล้วก็วันที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นการระบุถึงคนที่ชัดเจนก็คือผู้หญิงที่สามีเสียชีวิตนั่นเองนะครับในซูเราะห์อัลบากอเราะห์นี่คือนะครับอิดดะห์นี่คือห่วงระยะเวลาของหญิงที่สามีตายนะครับแล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับมันคนละคนละประเด็นกันคนละกรณีกันนะครับแต่ถ้าหากว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ล่ะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับสามีของนางเสียชีวิตในขณะที่นางตั้งครรภ์เนี่ย อิดดาของผู้หญิงตั้งครรภ์คืออะไรนักวิชาการก็ไม่ได้ไม่ได้พลาดนะครับพี่น้องนักวิชาการก็หยิบยกมาอธิบายต่อนะครับซึ่งนักวิชาการก็ได้หยิบยกในโองการของซูเราะห์อันนิซาโองการที่สิบสองบอกว่ายังไงครับวะละฮุนนัรรุบุอมิมมาตะรักตุมอิลลัมตักอิลลัมยะกุนวะละกุมวะละดุนนะครับบอกว่ายังไงและสำหรับพวกนางเนี่ยจะได้รับหนึ่งในสี่หรือว่าหนึ่งส่วนสี่จาก สิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายที่ผู้ตายได้ทิ้งเอาไว้ให้นะครับแล้วก็อะไรครับอิลลัมยะกุลละกุมวะลัดหากว่าไม่นางไม่มีนะนางไม่มีนะครับ หรือไม่ปรากฏว่ามีบุตรนะไม่ปรากฏว่ามีบุตรเนี่ยก็ นะครับพวกนางก็จะได้รับเท่าไหร่พี่น้องเรามาดูครับอิลลัมยะกุลละกุมวะลัดถ้าหากว่าพวกพวกเจ้าเนี่ยไม่มีไม่มีบุตรกับนางนะครับฟาอินกานะละกุมวะละดุนฟะละฮุนนัสซุมุนุมิมมาตะรักตุมพวกนางก็จะได้รับหนึ่งในแปด นะถ้าหากว่าไม่มีบุตรนะได้หนึ่งในสี่แต่ถ้าหากว่ามีบุตรด้วยกันมีลูกชายด้วยกันเนี่ยนะก็จะได้รับหนึ่งในแปดนี่คืออายะห์อัลกุรอานพี่น้อง นะครับนี่คืออายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางแล้วก็ระบุเอาไว้บอกว่าถ้ามีลูกด้วยกันเนี่ยนะครับคนที่เป็นภรรยาได้หนึ่งส่วนสี่แต่ถ้าไม่มีลูกไม่มีลูกผู้ชายนะครับผู้หญิงก็จะได้คนที่เป็นภรรยาก็จะได้หนึ่งส่วนแปดนะครับหนึ่งส่วนแปดก็คือนะมิมมาตารักตุมสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทิ้งเอาไว้ให้ก็คือมรดกของพวกเจ้านั่นเองนะครับในซูเราะห์อันนิสาแล้วเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจกแจงแจ้งให้ทราบถึงมรดกของคนที่เป็นผู้หญิงที่สามีตายเนี่ยแล้วก็ให้ยกเลิกคำสั่งเสียเรื่องของค่าครองชีพในโองการที่สอง ร้อยสี่สิบ นะครับนี่เป็นการบันทึกโดยอิหม่ามอิบนุญะรีรอัตตะบารีนะครับมีรายงานจากท่านมุจาฮิดท่านฮัสซันอัลบัศรีท่านอิกริมะห์ท่านกอตาดะห์ท่านอิหม่ามอัดดอฮากท่าน ท่านอัรรอบียะห์อิบนุอานัสนะครับแล้วก็ท่านมุกาติลอิบนุฮัยยานบอกว่าบรรดานักมุฟัสซิรีนเหล่านี้ได้กล่าวว่าโองการดังกล่าวอายะห์ดังกล่าวเนี่ยถูกยกเลิกไปด้วยกับอายะห์อัลกุรอานโองการดังกล่าวนี่ก็หมายถึงโองการที่สองร้อยสี่สิบได้ถูกยกเลิกไปด้วยกับโองการที่บอกว่าอัรบะอะตะอัชฮุรินวะอัชรอ นะครับหมายถึงนะสี่เดือนกับอีกสิบวัน นะก็คือโองการที่สองร้อยสามสิบสี่ของซูเราะห์อัลบากอเราะห์นั่นเองนะครับอันนี้อยู่ในตัฟซีรของอิบนุอบีฮาเตมนะครับท่านอิหม่ามอัลบุคอรีรายงานจากท่านมุจาฮิดเกี่ยวกับอายะห์ที่บอกว่าบรรดาผู้หญิงนะบรรดา ผู้ที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ทิ้งคู่ครองทิ้งภรรยาเอาไว้ปรากฏว่าอิดดะห์ของนางเป็นเรื่องจำเป็นที่ได้ยึดถือกันมานะครับยึดถือกันมานะครับแล้วก็ให้อยู่กับครอบครัวของสามีแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงประทานอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ลงมาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นักวิชาการได้หยิบยกนะครับ นะท่านอาตอนะครับได้รายงานบอกว่ายังไงบอกว่าท่านอับดุลลาห์อิบนีอับบาสได้กล่าวว่าอายะห์นี้ได้ถูกยกเลิกยกยกเลิกในเรื่องของอิดดะห์นะครับอิดดะห์ที่นางจะต้องไปอยู่กับครอบครัวของสามีนะครับก็คือนะครับอิดดะห์ของนางที่ถูกกำหนดเอาไว้อิดดะห์ของนางตามที่นางประสงค์ให้อยู่ในบ้านนั้นเนี่ยจะอยู่นะอย่างน้อยๆก็หนึ่งปีนะครับหรือไม่งั้นก็ ไม่มีการขับไล่นะครับอันนี้ท่านอาตอบอกว่าหากนะครับ ผู้หญิงที่สามีตายต้องการอยากจะครองอิดดะห์ก็ได้ก็ให้อยู่ไปนะครับตามกำหนดที่ ได้ได้ได้อะไรครับได้อัลกุรอานได้ลงมาแล้วก็ได้ให้ไปอยู่ตามพินัยกรรมที่ได้ ถูกทำเอาไว้จากสามีที่ล่วงลับไปแล้วแต่ถ้าประสงค์หรือไม่ต้องการอยากจะอยู่ในบ้านของสามีเนี่ยก็ออกนะครับออกได้ไม่มีปัญหานะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวคำว่าฟะลาจุนะฮ์อะลัยกุมนะไม่มีบาปอันใดแก่พวกเจ้าทั้งหลายในสิ่งที่นะครับมาฟะอัลนะนะครับก็คือสิ่งที่บรรดาภรรยาของของของพวกเจ้าทั้งหลายได้ทำนะมีฟีมาฟะอัลนะฟีอันฟุซิฮินนะได้ทำด้วยกับตัวของนางเองมินมะรูฟินนะครับจากนั้นครับอายะห์นี้ก็เป็นโองการที่เกี่ยวข้องกับมรดกที่ถูกประทานลงมานะครับแล้วก็ยกเลิกนะนะครับก็ในเรื่องของอิดดะห์แล้วก็ในเรื่องของมรดกอันนี้อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีนะครับอิหม่ามมุสลิมนะครับแล้วก็ นักวิชาการก็มีความเห็นพ้องต้องกันเป็นทัศนะของเสียงส่วนใหญ่เลยว่าโองการที่สองร้อยสี่สิบนั้นเป็นโองการที่ฮุกกลม ถูกยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยกับอายะห์อัลกุรอานที่ได้กล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นนี่แหละนักวิชาการบอกว่าอ้าวในเมื่อฮุกกลมถูกยกเลิกแล้วเนี่ยแล้วก็จำเป็นไหมล่ะที่คนที่สามีของเขาตายเนี่ยนางอยู่ตัวคนเดียวนะครับสมมุติว่าไม่มีลูกนะสมมุติว่าไม่มีลูกหรือจะมีลูกก็ตามนะครับมีลูกเนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วครับแต่ถ้าไม่มีลูกล่ะนะก็จะต้องอำนวยความสะดวกให้กับนางด้วยกับการที่เขาจะต้องได้รับมรดกก็คือหนึ่งส่วนสี่นะหนึ่งส่วนสี่แต่ถ้ามีลูกล่ะก็เหลือลดลงมาเหลือหนึ่งส่วนแปดนั่นเองวัลลอฮุตะอาลาอะลัมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักวิชาการได้หยิบยกมาให้แล้วก็จำเป็นด้วยนะครับนักวิชาการอธิบายอายะห์กุรอานโองการนี้บอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งที่เป็นการอำนวยประโยชน์อำนวยความสะดวกนะครับให้กับอะไร ให้กับบรรดาหญิงที่หญิงที่ถูกหย่าด้วยเช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวนะครับในวรรคต่อมาในอายะห์ต่อมานะครับโองการที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดบอกว่ายังไงครับ นะวะลิลมุตัลละกอติมาตาอุมบินมะรูฟก็สำหรับผู้หญิงที่ถูกหย่าเนี่ยก็จะต้องมีการให้การอำนวยความสะดวกเครื่องอำนวยประโยชน์นะครับด้วยดีให้กับเขาด้วยเหมือนกันฮักกอนอาลันมุตตะกีนเป็นสิทธิของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลายนะครับมาตาอัมบินมะรูฟตรงนี้นะครับพี่น้องครับท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุเซดอิบนุอัสลัมได้กล่าวบอกว่าเมื่อดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกประทานลงมาเนี่ยมาตาอัมบิลมะรูฟิฮักกอนอาลันมุฮซินีนนะครับนะก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวเลยทั้งนี้เป็นการให้ประโยชน์โดยชอบธรรมเป็นการให้ประโยชน์โดยดีเป็นสิทธิที่อยู่เหนือผู้ที่กระทำความดีทั้งหลายคำว่าฮักกอนอาลันมุฮซินีนในซูเราะห์อัลบากอเราะห์โองการที่สองร้อยสามสิบหกนะครับชายคนหนึ่งนะครับได้เคยกล่าวบอกว่าหากฉันประสงค์จะทำดีฉันก็จะทำหากฉันประสงค์ที่จะไม่ทำดีฉันก็ไม่ทำและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้นะครับประทานอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ลงมาเลยวะลิลมุตัลละกอตบรรดาหญิงที่ถูกหย่านั้นเขาจะต้องอะไรครับ มาตามาตาอุมบิลมาอารูฟจะต้องได้เครื่องอำนวยความสะดวกหรือได้ประโยชน์นะครับด้วยดีฮักกอนอาลันมุตตะกีนนะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิทธิเหนือบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลายนะครับนักวิชาการก็บอกว่า นี่แหละจำเป็นนะที่ใครก็แล้วแต่นะยาภรรยาของเขานะครับยาภรรยาของเขานะด้วยกับโองการด้วยกับอายะห์นี้เท่ากับว่าเขาจะต้องมีการ นะได้รับประโยชน์ภรรยาจะต้องได้รับประโยชน์นะครับจากส่วนหนึ่งที่ได้นะครับได้ได้ได้ถูกสามีเนี่ยหย่าแล้วก็จำเป็นไม่ว่าจะมีการร่วมเพศกันจะร่วมประเวณีกันหรือไม่ก็ตามนะครับอันนี้เป็นทัศนะที่นักวิชาการก็ได้มีทัศนะเหมือนกันว่ายังไงก็จะต้องให้ผู้หญิงนะครับจะต้องให้ผู้หญิงอันนี้เป็นทัศนะของท่านซะอีดอิบนุจูเบรแล้วก็บรรดาชาวสลัฟคนอื่นๆนะครับท่านอิบนุจารีท่านอิบนุจารีรอัตตบารีก็เห็นด้วยกับทัศนะนี้นะครับเพราะว่า ดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวเอาไว้นะครับในโองการที่ สองร้อยสามสิบหก ลาจุนะฮะอะลัยกุมอินตัลลักตุมุนนิซาอะมาลัมตะมัสซูฮุนนะเอาตัฟริดูฮุนนะฟารีดะห์นะครับไม่มีบาปอันใดแก่พวกเจ้าถ้าหากว่าพวกเจ้าจะหย่าภรรยาโดยที่พวกเจ้ายังไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวนางนะครับยังไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวนางหรือยังไม่ได้กำหนดมหัรใดๆให้แก่พวกนางและจงให้นางได้รับสิ่งที่อะไรครับวะมัตติอูฮุนนะอะลัลมูซิอิกอดรูฮูจงให้นางได้รับสิ่งที่เป็นการอำนวยประโยชน์แก่พวกนางโดยที่นะเป็นหน้าที่ของอะไรวะอะลัลมุก วะอะลัลมุกมุกติริกอดรูฮูเป็นหน้าที่ของผู้ที่มั่งมีของคนที่มีสตังค์นั่นก็คือตามกำลังความสามารถมาตาอัมบิลมะรูฟ นะของเขาแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่อะไรครับผู้ที่ยากจนที่เขาจะให้ตามที่เขามีนะครับแล้วก็ทั้งนี้เป็นการอำนวยความสะดวกหรือเป็นการเอื้ออำนวยให้กับ บรรดาคนที่เป็นภรรยาด้วยดีหรือด้วยชอบธรรมนะครับฮักกอนอาลันมุฮซินีนเป็นสิทธิที่อยู่เหนือบรรดาผู้ที่ทำดีทั้งหลายนะครับดังนั้นในโองการนี้ครับเป็นเรื่องที่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาพูดถึงคนดีๆเวลาที่จะหย่านะภรรยาของตัวเองก็จำเป็นนะครับจะต้องนะครับให้สิ่งต่างๆที่จะเป็นค่าครองชีพกับเขานะพี่น้องไม่ใช่หย่าภรรยาแล้วมึงจะไปไหนก็ไปใส่หัวไปให้ไกลแบบนี้ไม่ใช่ นะครับไม่ต้องมาเอานี่ของของกูมาตัวเปล่าไปตัวเปล่าแบบนี้ไม่ใช่ นะครับคนที่เป็นสามี นะครับอย่าใจจืดใจดำกันมากนักเลยเวลายามรักกันเนี่ยน้ำต้มผักยังว่าหวานพี่น้องครับพอนานๆไปน้ำตาลก็ว่าขมแล้วดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านนี่แหละที่ศาสนาได้กำหนดในเรื่องของการแต่งงานอะไรครับ นะเรื่องของการแต่งงานเนี่ยจะรักกันจะชอบกันด้วยดีนะครับบิมาอามารัลลอฮุบิฮีเอาอิสลาเอานะครับอิสลาฮินบิมะรูฟินนะเอาอิมซากินบิมะรูฟินนะครับจะเลิกจะแต่งก็แต่งด้วยดีถ้าจะหย่าจะเลิกกันก็หย่าด้วยดีไปกันด้วยดีพี่น้องนะครับอย่ามีเรื่องมีราวอย่ามาบาดหมางกันอย่ามาทะเลาะเบาะแว้งบางคนเนี่ยพี่น้องผมได้ยินแล้วก็เศร้าใจ เศร้าใจจริงๆนะครับผู้หญิงบางคนเนี่ยโทรมาโอดครวญ สามีทำแบบนั้นสามีทำแบบนี้บางครั้งถึงกับลงไม้ลงมือพี่น้องครับ นะผมขออนุญาตเล่าตรงนี้แล้วกันเวลาแต่งกันเนี่ยพี่น้องครับโอ้โหน้ำต้มผักยังว่าหวานเลยแต่เวลาหย่ากันพี่น้องครับ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยเลยแล้วก็นะครับ ต้องต้องต่อต้านสำหรับคนที่เป็น สามีนะครับอย่ากระทำความรุนแรงกับคนที่เป็นภรรยา เวลาตาลิมอรับจากวาลีนะครับนะขอรับนิกะห์ลูกสาวของท่านด้วยกับมหัดที่ตกลงกันไว้คุยกันไว้ตกลงกันอย่างดีจะดูแลกันอย่างดีจะมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมพี่น้อง สามีบางคนนี่เลี้ยงเลี้ยงภรรยาเลี้ยงด้วยลำแข้ง ถ้าเลี้ยงด้วยลำข้าวยังพอว่านะครับนี่เลี้ยงเลี้ยงภรรยาด้วยลำแข้ง นะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีอย่าโกรธกันมากเกินไปเผื่อใจกันเอาไว้หน่อยพี่น้องครับ นะครับจะโกรธจะเกลียดกันเนี่ยเผื่อใจกันเอาไว้หน่อย บางคนนะครับ ภรรยาบางคนก็มีแบบนี้เหมือนกันพี่น้องผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์ตรงนี้สักนิดหนึ่งภรรยาบางคนเนี่ยมีเหมือนกัน ถ้าฉันตายนะบังอย่าได้มาเหยียบดินอย่าได้มาเหยียบกุโบของฉันเลยอัลลอฮ์ เหนื่อยนะครับเจอแบบนี้สังคมมุสลิมเป็นสังคมที่เราบอกว่าเราเนี่ยเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดเป็นประชาชาติตัวอย่างแต่พี่น้องครับสิ่งที่เรากระทำการปฏิบัติของพวกเรานี่พี่น้องครับไม่เหมาะสมกับการเป็นประชาชาติตัวอย่างเลยอัลกุรอานสอนแบบนี้ ทำดีนะกับภรรยาจะเลิกกับเขาจะทิ้งเขาจะเลิกกับเขาก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับเขาอย่าไปกักนะครับอย่าไปลงไม้ลงมืออย่าไปใช้ความรุนแรงนะครับ เลิกก็เลิกกันด้วยดีตอนรักก็รักกันด้วยดีตอนจะเลิกก็เลิกกันด้วยดีดังนั้นฝากพี่น้องสำหรับคนที่เป็นสุภาพบุรุษที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคนนะครับให้พยายามสบัดอดทนอดกลั้น นะกับเรื่องดังกล่าวเรื่องของ ลิ้นกับฟันเรื่องของครอบครัวดังนั้นฝากเอาไว้นะครับกับทุกๆคนในที่นี้นะครับอย่าผลีผลามอย่าใช้ความรุนแรงใดๆที่จะใช้กับคนเป็นภรรยาหรือจะเป็นกับลูกก็ตามระหว่างภรรยาก็เช่นเดียวกันก็อย่าใช้ความรุนแรงกับคนที่เป็นสามีเช่นเดียวกันนะครับจากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราจะมาขึ้นกันในโองการที่สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบสี่อินชาอัลลอฮ์ครับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air